สบตสายันสนามชัย ท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระรอกและลำดับที่เจ็ดให้ขอเชิญท่านเรือตรีจำรัสท้วมเจริญ ท่านนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดระยองขอเชิญทั้งเจ็ดท่านด้วยความเคารพครับ ขอรัตนาพระไพวันโควิโทแห่งวัดเกาะวรณิกาวาสพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอรัตนาด้วยความเคารพครับ ครับในนามตัวแทนเจ้าภาพ ต้องขอขอบคุณแขกผู้เกียรติทั้งเจ็ดท่านนะครับ วันนี้ในนามตัวแทนเจ้าภาพ ผมต้องขอขอบคุณท่านนายกธนพลสิริผล ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสะพานวันนี้ให้เกียรติทางเจ้าภาพและแขกผู้เกียรตินั้นประกอบพิธี ประธานฝ่ายฆราวาส ได้รับเมตตาจากท่านพระมหาเรืองชัยสุจินโน ท่าน ทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่ห้าชุดสุดท้ายผมจะได้เป็นตัวแทนเจ้าภาพนำเรียนประวัติของคุณแม่พริ้งวงมหาพอสังเกตดังนี้ คุณแม่พริ้งวงมหาเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อาศัยอยู่บ้านที่ สิบสาม หมู่ที่สอง ตำบลหนองสะพาน อำเภอบ้านค่า จังหวัดระยอง เป็นธิดาของพ่อกฤษเมืองทองและคุณแม่ช้อยรักทองเสียชีวิต สาม นางทแล่มจันหอมเสียชีวิต สี่ นายโป้งเมืองทองเสียชีวิต ห้า นายพรั่งวงมหานะครับ ขอไปครับห้านะครับนางทิ้งวงมหาผู้เสียผู้วายชน หก นะครับนางติ้มนะครับสำเร็จผลและเจ็ดนางเต็มธนสุนทร คุณแม่พริ้งวงมหานะครับจบการศึกษานะครับประถมศึกษาปีที่สี่นะครับที่โรงเรียนวัดเกาะสิริมงคลนะครับด้านการสมรส คุณแม่พริ้งวงมหาสมรสกับคุณพ่อสมศักดิ์วงมหามีบุตรธิดา รวมกันเจ็ดคนประกอบด้วย หนึ่ง นางสมพิษวงมหา สอง พันจ่าเอกสุทัศน์วงมหา สาม จ่าเอกพรประสิทธิ์วงมหา สี่ นายเพ็ญศิษฐ์วงมหา ห้า นายพรทิพย์วงมหา หก นายสุเทพ วงมหาและเจ็ดนางทศนันท์โชติช่วง คุณแม่พิง และคุณพ่อสมศักดิ์วงมหาได้ประกอบอาชีพรับจ้าง เลี้ยงลูกทั้งเจ็ดคนด้วยความขยัน และบั้นปลายท้ายชีวิตนะครับของคุณแม่นะครับท่านก็อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบสาม หมู่ที่สอง กับธิดา จนกระทั่งเมื่อวันที่สิบขอบคุณท่านประธานในพิธีและแขก ผู้เกียรติทุกท่านนะครับวันนี้นะครับในนามตัวแทนคณะเจ้าภาพต้องขอขอบคุณท่านนายกธนพลอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติทางเจ้าภาพเดินทางประกอบพิธีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสได้รับเมตตาธรรมจากท่านพระมหารณชัยสุจินโน ท่านเลขานุการเจ้าคณะตำบลชากระบกท่านเจ้าวาดวัดเกาะ อรัญญิกาวาสประธานฝ่ายสงฆ์ในการประกอบพิธี จุดไฟประชุมเพลิง ก็นำเรียนแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ลำดับแรกนะครับหลังจากประกอบพิธี ท่านประธานพิธีจุดไฟนะครับก็ นิมนต์พระคุณเจ้าเป็นลำดับแรกลำดับแรกนะครับต่อด้วยแขกผู้เกียรติด้านในนะครับและด้านนอกนะครับเข้าตามลำดับโดยท่านไม่ต้องถอดรองเท้านะครับก็นำเรียนท่านทั้งหลายได้รับทราบนะครับเข้าทางทิศตะวันออกนะครับหลังจากวางดอกไม้จันทร์ก็ ขอกราบอาราธนาท่านพระมหารณชัยสุจินโน ท่านเลขานุการเจ้าคณะตำบลชักกระบกท่านเจ้าวาดวัดเกาะอรัญญิกาวาส พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงขออาราธนาด้วยความเคารพครับ ในช่วงที่ประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นให้เกียรติท่านประธาน
สลาธัมมาอาพยากตาธัมมาสตเมธัมมากุศลายสเมงสมเยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมานะสัทหะตังญาณสังปยุตตังรูปาลัมมนังวะสัตตาลัมมนังวะ ตาลัมมนังวะละสาลัมมนังวะโพธาปาลัมมนังวะธัมมาลัมมนังวะยังยังวะปานาลาปะตาสเมงสมเยปัสโสโหติอวิเคโกโหติเย